งอธิบดีตำรวจพอดีนะครับแต่งตั้งคุณสวัสดิ์อมรวิวัฒน์นะครับแล้วก็เสรีเตมียเวทเข้ามาพอดี
อืม อ่า อ่า
นะครับอันนั้นเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่เขากลัวว่าเอ๊ะเปลี่ยนอธิบดีตำรวจได้ก็อาจจะเปลี่ยน อาจจะย้ายผบ.ทบ.ได้
อืม
นะเขาก็คิดอย่างนั้นนะครับ
ตกลงนั้นก็เป็นอีกเหตุหนึ่งเหมือนกัน
เป็นเหตุผลอันหนึ่งครับ
แล้วคุณเสรีเอาข่าวมาให้ทางนี้ป่ะ
คุณเสรีก็พยายามจะปกป้องเต็มที่นะฮะแต่ว่า
ปกป้องรัฐบาล
ครับแต่ก็ทำลำบากแล้วตอนนั้นคือมันเหมือนกับว่า คุณชาติชายตอนนั้นเนี่ย ก็ ผมก็มองว่า ผมพูดกันนะตรงๆเลยนะผมบอกว่า บอกพ่อ ถ้าไปกับรัฐบาลนี้นะไอ้ชุดเก่าเนี่ยนะที่มี คนนู้นคนนี้คุณมนตรีคุณ บรรหารคุณต่างๆนานาเนี่ยในที่อยู่เนี่ยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคุณมนตรีเนี่ยมีปัญหามาก
อืม
นะครับ ถ้าอยู่ต่อไปอย่างนี้มันก็คงไปไม่รอดนะ
อืม
แล้วก็ถ้าดูท่าทีของทหารแล้วเนี่ย เริ่มมีคะแนนนิยมจากประชาชน
อืม
สูงนะครับเริ่มให้สัมภาษณ์คือว่าวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ค่อนข้างจะหนักคล้ายๆกับที่ พลเอกชวลิตพูดกับ กันแนะกันแหนคมช.อะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้นนะแต่นี่ใส่หมวกเอียงๆนะคุณสุจินดาแล้วก็สัมภาษณ์ตลกไปตลกมาวันรุ่งขึ้นก็ไปเที่ยวกับสาวแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลต่อ
อืม
ในทำนองนั้น
มีสัญญาณอันตราย
<laughs> มันอันตรายมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วคงไม่หยุดผมว่าไม่หยุดแน่
อืม
บอก คุณชาติชายนะบอกว่าคงไม่หยุดแน่แล้วก็คงคะแนนนิยมเขาเนี่ยคงจะเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆแต่นี้
แล้วนายกชาติชายว่าไง
ก็วิธีแกทำแกก็คือว่าเปลี่ยนรัฐบาลเลยเอาฝ่ายค้านมาอยู่กับรัฐบาลเลย
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนทั้งขโยงเลยเอาฝ่ายค้านมาอยู่กับรัฐบาลเลย
ครับ
นั่นแหละใช่ไหมฮะอันนี้คะแนนมันก็เริ่มเอียงเอียงมาทางชาติชายมากขึ้น
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ว่าไอ้เรื่องการกลัวว่าที่จะโดนปลดเนี่ยมันเป็นประเด็นใหญ่ใช่ไหมฮะแต่ไอ้เรื่องเกี่ยวกับการ ฉ้อราษฎร์บังหลวงการโกงอะไรอย่างนี้นะครับเรื่องการไม่โปร่งใสอะไรมันก็ยังดำรงอยู่เรื่อยๆ
บุฟเฟ่ cabinet ตอนนั้น
และ บุฟเฟ่แคบิเนตแล้วก็ยังไม่มีการ ไม่มีการตรวจสอบ
ขอถามอีกคำถามหนึ่ง
อะไรทั้งสิ้นเลย
ขอถามอีกคำถามหนึ่งแล้วจะต้องถามอาจารย์ชริยพรให้วิเคราะห์ละเมื่อกี้ฟังอันนี้อาจารย์เดี๋ยวช่วยเปรียบเทียบกันหน่อยนะ
ใช่ไหม
ในยุคนี้หรือยุคในอดีตก็แล้วแต่
อืม
อีกคำถามหนึ่ง
อืม
ตอนที่รู้สึกไม่มั่นใจละว่าจะเลือกทางไหนดีเนี่ย
อืม
ได้ปรึกษาหมอดูคนไหน
แกไม่ยอมบอกผมเพราะผมต่อต้าน <laughs> ผมจะไม่ได้ต่อต้านผมก็ไม่ ผมคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะก็เลยไม่เคย
แต่แกดูหมอดูใช่ไหม
ไม่ทราบว่าดูหรือเปล่านะ
แต่
ได้ข่าวว่ามีอยู่คนสองคนเหมือนกันนะแต่ผมไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ
หมอดูมีส่วนไหมในการที่บอกว่าไอ้ทางเลือกที่อาจารย์ไกรศักดิ์พูดหรือลูกโต้งบอก1 2 3นั่นนะหมอดูหรือโต้งเนี่ยมีสิทธิ์มากกว่ากันมีส่วนในการแนะนำมาก
ระหว่างลูกกับหมอดู
โอ้ยผมว่าไม่ใช่หมอดูแน่นะผมว่าเพราะว่าแกก็ตัดสินใจส่วนใหญ่ก็ ในสิ่งที่แกคิดว่าถูกต้องไม่ไปดูหมอก่อนจะตัดสินใจอะไรเท่าไหร่แล้ว ได้ข่าวมีการแก้เคล็ดอะไรบ้างนะผมก็ไม่แน่ใจนะว่าแก้ผ้าลำหรือเปล่านะไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นนะ นั่นอีกเจ้าหนึ่งมั้ง
แล้วไปดูหมอดูคนเดียวกันหรือเปล่ากับที่รสช.เขาก็ดูหมอดูว่าจะต้องยึดอำนาจวันไหนเวลาไหนเนี่ยเผลอๆไปเจอเจ้าเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ทราบ
อันนี้ไม่ทราบใช่ไหมแต่ว่าวันหลัง
ไม่ คือไม่เคยนั่นเลยก็มีแม่ผมไงนะที่ดูหมอดูใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ดูหมอดูว่า มีหมอดูคนหนึ่งนะ บอกว่าผมเนี่ย โง่เฮงแย่มากใช่ไหมมีหนวดแม่ต้องโกนหนวดโกนเครา
ต้องโกนหนวดโกนเครานั่นนะว่าแล้วหมอดูเนี่ย
โกนหนวดโกนเคราใช่ไหม ไม่งั้นแบบว่า
พ่อจะซวย
ครอบครัวจะสวยอะไรทำนองนั้นนะ
<laughs> ก็ไม่โกนถ้าโกนเนี่ยนะ
แล้ว ตอนนี้ไม่ใช่ <laughs> บ้า ผมก็มีหมอดูเพื่อนผมใช่ไหมชื่อยอดทองทับทิวไม้
อ๋อนี่หมอดูแก้เคล็ดเลยนะแก้กลับไปใหม่
ก็ให้ไปบอกแม่บอกว่าแกก็ไปดูกับ คุณหญิงบุญเรือนนะท่านผู้หญิงบุญเรือน
ครับ
แม่ผมนะ บอกว่า โกนไม่ได้หรอกไกรศักดิ์ถ้าโกนหนวดโกนเคราเนี่ยเดี๋ยวอายุสั้น
โอ้
<laughs> แกก็เลยเชื่อ
ท่านผู้หญิงบุญเรือนก็เลยบอกถ้างั้นมึงไว้ต่อนะ <laughs> อย่างนี้ดีนะ
ก็ช่วยเรากันหน่อย
เอาละถ้างั้นถามอาจารย์
การเมืองนี่ต้องมาอาศัยเรื่องหมอดูด้วย
โอ้นี่ต้องถามอาจารย์ชลิดาภรณ์แล้วว่าอาจารย์ชลิดาภรณ์เนี่ยเป็นคนศึกษาเรื่องนี้เลย
ทำไม ครับ
เรื่องที่เราคุยกันวันนี้นะครับและเรื่องที่อาจารย์ไกรศักดิ์เล่าให้ฟังอาจารย์ว่าอย่างไงเท่าที่ฟังดูทั้งหมด
คือความจริงนะคะมีข้อสังเกตอันหนึ่งนะครับคืออาจารย์ถามท่านอาจารย์ไกรศักดิ์เนี่ยถามถึงรัฐประหารรสช.ปี 34 ความจริง ผู้ที่นำสกุลชุนหวันมีความสำคัญในประวัติศาสตร์การรัฐประหารของไทยคือนั่งฟังท่านอาจารย์ไกรศักดิ์ไปดิฉันก็นึกถึงรัฐประหาร 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2490 นะคะซึ่งจริงๆแล้วผู้ทำรัฐประหารคือจอมพลผินชุนหวัน
ปู่
นะคะก็ตอนนั้นท่านอาจารย์ไกรศักดิ์ยังไม่น่าจะเกิดนะปีพ.ศ. 2490
เกิดแล้วมั้งเราเกิดพอดีตอนนั้นปู่
เกิดพอดีฮะ ปีเกิด
โอ้อายุมากขนาดนั้น
ใช่ไหมเป็นคน ตอนนั้นปู่เป็นคนทำรัฐประหารทำรัฐประหารใครตอนนั้น
ทำรัฐประหารครับ
ทำรัฐประหารล้มรัฐบาลท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์
อ๋อครับ
นะคะ ซึ่งตอนนั้นก็มีเหตุอะไรน่าสนใจหลายประการแต่รัฐประหาร 2490 เนี่ยมันเปลี่ยนธรรมชาติของการรัฐประหารในสังคมไทยนะคะอาจารย์แล้วก็เปลี่ยนที่ทางของทหารในการเมืองไทยคือเปลี่ยนจริงๆก็คือเปลี่ยนรุ่นคนทำรัฐประหารแล้วก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ทหารเห็นว่ามันมีฐานอำนาจอื่นที่ไม่ใช่เฉพาะการคุมกำลัง ฐานอำนาจที่สำคัญที่ว่าคือฐานในทางเศรษฐกิจและธุรกิจ
ครับ
นะคะซึ่งเปลี่ยนลักษณะของการรัฐประหารอย่างสิ้นเชิงนะคะก็เลย
ครับ
สังเกตตรงไหนที่บอกว่าเปลี่ยน
รู้สึกว่าน่าสนใจ คือการเปลี่ยนเนี่ยนะคะอาจารย์คือเปลี่ยนรุ่นคนถ้าอาจารย์เทียบคือก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะคะตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เป็นต้นมาเนี่ยผู้ที่ทำรัฐประหารซึ่ง อยู่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยถือได้ว่ามีการศึกษาจากต่างประเทศอะไรต่ออะไรตามที่นักรัฐศาสตร์ไทยวิเคราะห์นะคะแต่รัฐประหาร 2490 เนี่ย ผู้ที่ทำรัฐประหารเป็นผลผลิตของระบบการศึกษาไทยแท้ๆนะคะ
ครับ
ก็เปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะคะ
แล้วต่อมาครับอาจารย์สังเกตอะไรอีก
แล้วก็ที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งก็คือหลังจริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นรัฐประหาร 2490 ก็ไม่ได้การเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ก็มีลักษณะเช่นนั้นถ้าอาจารย์นับ 24 มิถุนายน 2475 ว่านั่นคือรัฐประหารเหมือนกันนะคะ
ครับ
จนกระทั่งถึง เอาเป็นว่ารัฐประหาร ในเย็นวันที่ 6 ตุลาคมปี 19 เนี่ยรัฐประหารในสังคมไทยมี2 step ทั้งนั้น
สอง step
สอง step คือต้องรัฐประหารซ้ำขออนุญาตใช้คำที่ตอนนี้พูดกันมาได้สัปดาห์หนึ่งแล้ว
อ๋อเหรอ
ต้องรัฐประหารซ้ำทั้งนั้นครั้งแรกอาจารย์ยึดอำนาจรัฐมาใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็จะดอกแดกดอกแดกคือทำอะไรไม่ค่อยได้แบบนี้ก็ต้องรัฐประหารซ้ำเพื่อที่จะรวบอำนาจนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะล้มสภาก็ไม่ไหวแล้วเพราะรัฐประหารครั้งแรกนี่ก็พยายามจะให้มีภาพของความเป็นประชาธิปไตยอยู่ยังให้สภาอยู่พรรคการเมืองอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นส่วนใหญ่นะคะแม้กระทั่งจอมพลถนอมเมื่อขึ้นมามีอำนาจต่อจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยจอมพลถนอมกิติขจรต้องรัฐประหารตัวเองในปีพ.ศ.
14
2514 คือจะต้องเป็น2 step อย่างเงี้ยทั้งนั้นซึ่งก็น่าสนใจว่า
ขนลุกพูดแล้วผมขนลุก
คราวเนี้ยอาจารย์จะเป็นยังไงนะคะคือที่พูดว่ารัฐประหารซ้ำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่คือเป็นอย่างเงี้ยนะคะในรัฐประหารในสังคมไทยเป็นอย่างนี้มาตลอด นะคะ
โอ้นี่เป็นความรู้ใหม่ผมเองไม่เคยสังเกตเรื่องนี้ว่ามันต้องมีการรัฐประหารซ้ำทุกที
คือรัฐประหาร 8 พฤศจิกายน 2490 เนี่ยนะคะพอหลังจากรัฐประหารแล้วเนี่ยมีความพยายามจะ แย่งอำนาจคืนนะคะจากคนอย่างน้อยๆ3กลุ่มแล้วก็กลายเป็นกบฏกบฏกบฏ3หนคือไม่สำเร็จคณะรัฐประหาร 2490 ก็ต้องรัฐประหารซ้ำ เหมือนกัน
แต่ตอนสมัยรัฐประหารเอาพลเอกชาติชายออกไปเนี่ยอันนั้นไม่มีซ้ำใช่ไหม
ไม่มีซ้ำ
รสช.
ไม่มีซ้ำแต่น่าสนใจว่าถ้าอาจารย์ไม่มีเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ
เกือบจะมี
จะเป็นอย่างไร
อืม
แต่มันก็เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง
ใช่ ใช่อืม
ใช่ค่ะ
ครั้งใหญ่ในเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ
ใช่
โอ้ตกลงมันไม่ได้มีทีเดียวแล้วก็เลิกมันจะมีจึ๊ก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 อยู่เรื่อย
ใช่ค่ะเป็นอย่างนี้ตลอด
แล้วจะมองว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนไปแล้วได้ไหมฮะอาจารย์เพราะว่าอย่างเมื่อพฤษภาธมิฬที่บอกว่าเมื่อปี
ๆเกาหัวเลย
2534 เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีรัฐประหารซ้ำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพการสังคมเราเปลี่ยนไปแล้วประชาชนเริ่มตื่นตัวเพราะฉะนั้นรัฐประหารครั้งนี้ก็อาจจะไม่มีซ้ำอีกก็ได้เพราะว่าถ้าจะทำซ้ำเนี่ยประชาชนก็คงไม่ยอมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ยอม
คือชนชั้นกลางจำนวนหนึ่งนะคะที่ดูเหมือนจะอาจจะรู้สึกยินดีกับรัฐประหารวันที่19 กันยานะคะ ส่วนหนึ่งก็นั่งรอดูอยู่ว่าท่านจะทำอย่างไรนะคือถ้าท่านคือเรื่องนี้ก็พูดกันแล้วหลายรอบว่าถ้าท่านทำเหมือนรสช.ก็คงได้เห็นเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกับพฤษภาธมิฬ นะคะ
ตกลงอาจารย์กำลังจะบอกหรือเปล่าถ้าดูจากประวัติศาสตร์เนี่ยมันคงจะมีเหตุการณ์อะไรอีกสักครั้งหนึ่ง
คือดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้น
ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้น
ใช่ค่ะทีนี้ถ้าอาจารย์จะบอกว่าคือดูแล้วทางคมช.ท่าน